อย่าชมเด็ก อย่าชมว่าเด็กฉลาด เป็นเป็นเป็นยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดเลย
เฮ้ย
ห้ามชมว่าเก่งด้วย ถ้าเก่งแล้วเนี่ยมันตกไม่ได้ Fixed mindset กับ growth mindset mindset เนี่ยการกำหนดความคิดใช่ไหมมันมีสองอย่าง คือว่า ความคิดแบบกำหนดแบบให้มันเติบโต growth mindset หรือว่ากำหนดให้มันคงอยู่อย่างนั้น ซึ่งคือ fixed mindset
อ่าฮะ
มันค้างไง คือเขาเอาเขาเอาเด็กสองคน
อ่า
เอาเด็กสองกลุ่มมามามาเปรียบเทียบกัน
อืม
ทำวิจัย นี่คือเด็กประถมกลุ่มแรกบอกว่ายูเด็กฉลาดยูมีความสามารถยูเกิดมาฉลาด
อ่า
พ่อแม่ฉลาดยูต้องทำได้อยู่แล้ว แต่กลุ่มที่สองบอกว่ายูขยันอย่างเงี้ยอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้ แล้วก็ให้ความตั้งใจอย่างเงี้ยต้องผ่านข้อสอบอยู่แล้วใช่ไหมปรากฏว่าสอบข้อสอบชุดแรก เด็กทั้งสองกลุ่มสองกลุ่มผ่านเท่ากัน
อืม
แล้วก็ชมอีก เด็กกลุ่มแรกก็ชมว่าเออยูผ่าน เพราะว่ายูเป็นเด็กฉลาดนะ ส่วนเด็กที่กลุ่มที่สองว่ายูผ่าน เพราะว่ายูตั้งใจแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือ แล้วก็เตรียมมาพร้อม
อืม
ชมที่การกระทำปรากฏว่าแล้วก็ไปสอบใหม่ เป็นขั้นสูงขึ้นไปอีก
อืม
ไอเด็กที่บอกว่าเด็กฉลาดเนี่ย ปรากฏว่ามันมันฉลาดแล้ว มันก็เลยไม่อ่านหนังสือ
อืม
ก็เลยไม่ตั้งใจ ก็ตก พอตกเสร็จก็ไม่กล้าไปสอบยากๆอีก
อืม
เพราะว่าคิดว่าถ้าฉันฉลาดเนี่ย ฉันควรจะสอบได้แล้ว ฉันไม่ควรจะต้องอ่านหนังสือมาก
อืม
ส่วนไอ้เด็กอีกสองกลุ่มที่สองเนี่ย ฉันทำฉันฉันชอบอ่านหนังสือ เพราะว่าฉันโดนชมเรื่องอ่านหนังสือ ฉันโดนชมเรื่องการเตรียมพร้อม เพราะงั้นการเตรียมพร้อมเนี่ยสนุกกว่าการสอบอีก การสอบเนี่ยคือการวัดเฉยๆว่าฉันเตรียมพร้อมขนาดไหน คือคือมันมันชอบเรื่องการกระทำมากกว่า คือเด็กเนี่ยเวลาเวลาใครชมไม่ว่าใครก็ตามบอกว่ายูฉลาดแล้วเนี่ยมันจะมีปมด้อยเลยนะบอกว่าถ้าฉลาดแล้วเนี่ย
ชมว่าฉลาดมีปมด้อย
ถ้า ใช่
ไอ้ยะ
ถ้าฉลาดแล้วนะ ไม่ว่าอะไรฉันก็ควรจะต้องทำได้ ถ้าอันนี้ทำไม่ได้แสดงว่าฉันโง่ แต่ฉันก็ไม่บอกใครว่าฉันโง่ เพราะงั้นฉันฉันก็ไม่ทำดีกว่า ก็เลยกลายเป็นเด็กหยิ่งไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือรู้ตัวว่ารู้ตัวว่าทำทำไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะไม่ทำและไม่ให้ใครรู้
อ่า อ่าฮะ
อ่า เพราะงั้นอย่าชมเด็ก อย่าชมว่าเด็กฉลาด เป็นเป็นเป็นยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดเลย
อ่าฮะ
อ่า
เฮ้ย
ห้ามชมว่าเก่งด้วย ถ้าเก่งแล้วเนี่ยมันตกไม่ได้ แต่เด็กที่ชมเรื่องว่าเตรียมเตรียมพร้อมหรือยัง อ่านหนังสือมาแค่ไหนอย่างเงี้ยเขารู้ไงว่าเขาเตรียมพร้อมหรือไม่ เขารู้ตัว
อืม อืม
ถ้าเขาตกเขาบอกอ้าวเตรียมครั้งนี้เตรียมไม่พร้อมคราวหน้าได้เตรียมอีก
อืม
เขารู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไง ครั้งนี้ตกเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาด ไม่ให้ชมไม่เพราะชมอย่างนั้นน่ะเขาหรือเขาถึงอารมณ์เขาถึงค้างไงเขาถึงไม่กล้าทำ เพราะสมมติว่าเขาเก่งเลขเก่งเลขมากๆเงี้ยเออฉลาดเรื่องแกเออเด็กคนนี้เก่งเลขเก่งเลขเก่งเลข
อืม
เลยไม่เขียนศิลปะเลยเพราะว่าเขาไม่เคยทำเขาก็ทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำ เพราะเขาเก่งเลขไปแล้ว
โอ้โหเพราะว่าเราได้ยินถึงขั้นว่านี่ ลูกนี่ระดับอัจฉริยะเลยนะ
อ่า
โอ้อย่างนี้ก็ฟังเลยสิ
อัจฉริยะ เนี่ยสิ
ใช่ไหม
อัจฉริยะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนแล้วนี่ทำไมต้องต้องให้เรียนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นล่ะ
เออ
แล้วเด็กเขาจะคิดอย่างนี้ด้วยอ้าวถ้าเก่งแล้วเนี่ยทำไมต้องเรียนเยอะ สิ
เออ
ถึงต้องบังคับเรียนอย่างเงี้ย
ความน่ากลัวคือมุมกลับอ่ะ มุมที่
ใช่
มุมที่เขาเชื่อไปแล้วว่าเขาเก่งเขาฉลาดเขาอัจฉริยะแต่ผลน่ะ มันไม่ใช่อ่ะแล้วเขาเขาพลิกกลับมาว่าแปลว่า
ใช่
ฉันไม่ใช่อ่ะ
มันกลายเป็นบวกลบไงมันเป็น
แต่ แต่ยอมรับไม่ได้ด้วยใช่ไหม
อ่ามันหายมันกลายเป็นโลกโลกขาวดำอ่ะดีก็ดีไปเลยตกก็ตกไปเลยมันก็เคยเห็นแค่สองอย่าง
อืม อืม
สิ่งที่ไม่เคยทำก็ไม่อยากลองเพราะว่ากลัวตก
อืม
แล้วก็ไม่กล้าบอกคนอื่น
อืม
สิ่งที่เคยทำไปแล้วเนี่ยก็จะทำทำทำแล้วก็หล่นไม่ได้
อืม
ถ้าถ้าเก่งเลขเป็นเด็กเก่งเลขอยู่แล้วเนี่ยก็จะเก่งเลขเก่งเลขอย่างนั้นจะต้องเรียนหนักกว่าเพื่อนเรื่องเลขเพื่อที่ได้ไม่ตกจากแท่น
อืม อืม
เพราะว่าเก่งแล้วห้ามตก พอตกปุ๊บกลายเป็นเด็กเด็กโง่ทันที
โอ้ โหน่ากลัวมากเลย
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเราเรา
ทำให้ให้ทำให้โลกขาวดำไง
ใช่ใช่คือโอ้โหพอหม่ำพูดนี่ภาพขึ้นมาเลยนะว่า
อืม
แบบ บางทีเหตุผลเนี่ยมันมันแปลกมากที่ มันดูเหมือนกับเขา เขาทำตัวปกติแต่จริงๆมันมีมันมีเหตุผลข้างหลังอะที่หม่ำใช้คำว่าปมด้อยเลยว่าเขากลัว กลัวไม่เก่งถ้าถูกชมว่าเก่งเก่งคือกลัวไม่เก่ง
ใช่ อืม
กลัว อย่างเงี้ยสอบสอบได้เก้าสิบเก้าไม่เอาจะเอาร้อยอ่ะ
อ่า
เออ
ใช่
หรือว่าถ้าตอบคำถามผิดร้องไห้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่
เพราะฉันเป็นคนเก่งแล้วถ้าฉันพลาดเนี่ยพ่อแม่จะเสียใจทุกคนที่เคยชมว่าเขาเก่งเนี่ยจะเสียใจ
ใช่ โอ้โหแต่ถ้าเกิด อย่างนี้มันฝังไปนี่โตขึ้นนี่เจอนักจิตแน่นอน
หรือไม่ถ้าไม่เจอนักจิตก็ตายก่อนเพราะฆ่าตัวตาย
เออว่ะ
เพราะตอนฆ่าตัวตายเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเขาล้มเหลวไง
อ่าฮะ
เพราะเขาไปแล้ว
อ๋อเหมือนแล้วเหมือนกับเขาเลือกที่จะ ตายไปดีกว่า ที่เขาจะเฟลอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โห
เยอะมาก
อืม
กรีดเนื้อตัวเองก็เยอะ
อ่าฮะ
อ่ากรีดเนื้อตัวเองล้มเหลวแล้วก็พวกที่ติดเหล้าติดยาก็เยอะ
อืม
คือเหลวเหลวไปเลยไง คือโทษโทษเหล้าโทษยาไปเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ตกไม่ละตกไม่ลง ล้มไม่ได้
อืม
ก็เลยแต่ว่าใครใครที่จะเป็นแบบซูเปอร์แมนตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมจะเก่งตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้ไม่มีพลาดเลยเนี่ย
อืมอืม อืม
ชีวิตโคตรเครียดเลยถ้าแบบไม่พลาดเลยอ่ะ
อืม
อ่า กับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าเออพลาดเหรอเออเดี๋ยวดูซิว่ามันแก้ยังไงจะได้จะได้คราวหน้าจะได้ทำได้อีก
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันมันสนุกกับชีวิตไงมันไม่มีขาวดำ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเกิดเขา เขาถูกโปรแกรมมาแบบเนี้ย โปรแกรมว่าเก่งฉลาดอัจฉริยะมาเนี่ย
อ่า
แล้ว โอ้โห ยังมองทางออกเขาไม่เจอเลยอ่ะ
งงเลยนะ
เออไม่
ฮะ
มองทางออกสำหรับเด็กอะเนาะ ว่า
ทางออกก็คือว่าค่อยๆชมเขาเรื่องการกระทำ
ถ้า แต่แต่คนที่จะชมเขาเรื่องการกระทำคือคนที่บอกเขาไงว่าเขาเก่ง
กระทำ อืม
ถูกไหมถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในครอบครัวใช่ไหม
อืม ใช่
เออใครจะมาเปลี่ยน แนวของการ ของคุณค่าของเขาได้ล่ะในเมื่อเขาถูกเติบโตมาด้วยการที่คุณค่าเขาคือเก่งฉลาดอัจฉริยะคะแนนดี
อืม อืม
ใช่ป่ะ เพราะถ้าถ้าคุณโตมาถึงจุดเนี้ย มีปมตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่าแปลว่าบ้านนี้ทัศนคติแบบนี้อ่ะ ถ้าเกิด
อ่า
โอ้ยจะมาบอกโอเคครูครูช่วยชมเรื่องความพยายามเนี่ย ครูชมอยู่แล้วอ่ะแต่ว่ามันพอที่จะไปต้านกระแสไหม
อืมอืม
เออ
อย่างดอนใช่ไหม
ก็ เออ
เออ สมมติมีคน ดอนดอนเขียนหมาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
บอกว่าเอ้ย เขียนสวยจังเลยอ่ะเก่งเก่งใช่ไหม
อืมอืม
แต่เขาไม่รู้นี่ว่าดอนเขียนมากี่กี่อันแล้วฝึกมานานเท่าไหร่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยกับคนอีกอีกคนหนึ่งบอกว่า อุ้ยเรียนมาทางด้านเนี้ยยากนะแล้วกว่าจะเขียนได้ขนาดเนี้ย
อืม อืม
โอ้โหทึ่งมากเลยที่ที่ที่ดอนมีความตั้งใจและมีความอดทนขนาดนี้ถึงเขียนได้ขนาดเนี้ยดอนจะชอบแบบชมแบบไหนมากกว่า
อืม ต้องแบบหลัง
ใช่ไหม
เออ
มันรู้เลยว่าเออเรามีชมเรื่องความพยายามไงไม่ได้ชมว่าเราเก่ง เราเก่งนี่แบบโอ้โหแค่ หยิบผู้กันที่ไหนมาก็ได้แล้วก็ปาดอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
อืม
อ่า
คือมันต้องให้มันต้องให้คุณค่ากับ กับ กับตัวตนของเขาอะ
ใช่
มากกว่าผลน่ะ
ใช่
ใช่ไหมคือส่วนใหญ่อะมันมันดูง่ายไงผลผลสอบเด็กใช่ไหมคะแนนสอบอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยมันน่ากลัวตรงที่มันมีแรงเสริมตรงนี้เยอะ อย่างเช่น สมมุติว่าเราโพสต์ว่า เราได้คะแนนเต็มร้อย
อ่า
มันจะมีคนมาไม่รู้อะที่มันเห็นอะโอ้ดีเก่งจังเลยสุดยอดไปเลย
อ่า
อะไรเงี้ยนะคราวหน้าต้องเอาให้มันได้เกินร้อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันก็จะเป็นเป็นเป็น
อืม
เป็นกระแสอย่างหนึ่งว่าเฮ้ย รอบหน้าถ้าเราได้ต่ำกว่านี้เราโพสต์ไม่ได้นะ
ใช่เห็นเห็นแล้วใช่ไหมเออ
อืมเออ จะ
มันมันเวลาชมอย่างที่สองเนี่ยชมเรื่องความพยายามเนี่ยมันชมยากเพราะมันต้องคิดว่าจะชมยังไงวะชมเรื่องความพยายาม
อืม ถูกถูกถูก เออมัน
ใช่ไหมแต่ถ้าถ้าชมว่าเอ้ยเด็กดีเก่งว่ะ
เออ
อะไรเงี้ยมันง่ายไงมันจบ
มันง่ายเออมันง่าย
แต่ว่าถ้าถ้าบอกว่าเด็กดีเด็กดีทำยังไงเนี่ย
อืม
เด็กดีทำยังไงถึงเป็นเด็กดีถ้าถ้าฉันโกหกถ้าฉันเพราะงั้นเด็กดีนะมันแบบ standard มันจะสูงไงถ้าสมมติว่าวันนี้โกหกแม่เพราะว่าทำเงินหาย
อ่าฮะ
ก็เลยก็เลยไม่กล้าบอกแม่
อ่า
ก็ อาจจะเอาเงินให้เพื่อนยืมก็ได้แต่ว่าไม่กล้าบอกแม่ก็เลยบอกว่าเงินมันหายไปอะไรเงี้ยคือโกหกอ่ะอ้าว
อ่า อ่า
ฉันกลายเป็นเด็กไม่ดีทันทีไง
อืม
แค่แต้มเดียวอะกลายเป็นเด็กไม่ดีทันทีอ่ะ
อืม
เพราะงั้นมันต้องดีตลอดขาวตลอดมีแค่จุดดำไม่ได้ มันถึงเป็นขาวกับดำไงพอมีจุดดำเข้ามาใส่ปุ๊บกลายเป็นดำทันที
จะ คือเรื่องเนี้ยเราคิดว่าทุกคน รับรู้ในแง่ภาพกว้างๆแต่ว่าเมื่อกี้พอหม่ำบอกเฮ้ยชมมันฉลาดมันเป็นปมด้อยเลยเนี่ยแล้วก็แบบลากไป ลากไปลากมาเฮ้ยมันถ้ามันไม่หลุดออกมาเองไปหานักจิตมันตายเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบ
อือฮึ
โอ้โหมันมันคือมันจุดมันเล็กมากนะในมุมของผู้ใหญ่ ใช่ไหม การที่เราไปไปปั้นเด็กคนหนึ่งว่าดีเก่งฉลาดอัจฉริยะเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่คือก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรก็ชมอ่ะก็เด็กเขา
ใช่ อืมอืม
ทำดีก็ชมเขาแต่ว่าผลกระทบระยะยาวอ่ะ
อืม
ถ้าเขาเชื่อในสิ่งที่ผู้ใหญ่ฝังไปเนี่ย มันโอ้โหมันไม่ได้แบบว่าเด็กคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาแล้วแบบมีสติว่าเอ๊ะ จริงๆฉันไม่ต้องฉันไม่เก่งแบบที่ผู้ใหญ่บอกแล้วฉันควรจะเป็นตัวของตัวเองมันจะไม่มีเลย
อ่า
เพราะมันมันไม่มีเด็กอะด้วยความเป็นเด็กอะเนาะเขาก็จะไม่มีอะไรมากระตุ้นความเอ๊ะของเขาใช่ไหมว่า เอ๊ะฉันไม่ต้อง perfect score ก็ได้นี่หว่า ใช่ไหม
ใช่
เขาก็จะแบบตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอะ
ใช่
คือเรามองภาพว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเราไป
อืม
เราไป ไขลานเอาแบตเตอรี่จัมเด็กแล้วให้วิ่งแล้วเด็กเขาก็ไม่รู้บอกเขารู้อย่างเดียวว่าเขาต้องวิ่ง เขาชะลอไม่ได้เขาหยุดไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าคุณวิ่งไปนะเต็มที่เลย
อืม อืมอืม
ซึ่งพอเขาเขาล้มปุ๊บเขาเขาแพ้แล้วอ่ะ
ใช่มันกลายเป็นโลกขาวดำไปเลย
เออ โอ้โห
ลงไม่ได้เลยอ่ะ
จากคำแค่ไม่กี่คำเองอะ
อือฮึ
แต่จริงๆถ้าเกิดอ่ะยังยังไหวตัวทัน ก็คือปรับมา ให้ให้คุณค่ากับเขาในใน ความพยายามการกระทำของเขาอะ
ใช่
แล้วต้องทำให้ได้มากพอที่มันไปมีน้ำหนัก ชดเชยไอ้ไอ้ความเชื่อเก่งความเชื่อฉลาดของเขาด้วยไงถ้าเกิดเขาฝังไปแล้วอะ
จริงๆแล้วนะ มีผู้ใหญ่คนเดียวคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วพูด ชมความพยายามของเขาเนี่ยนะบางทีมันพลิกได้เลยนะ
อืม ว่ามอง
ก็เหมือนนั้นอ่ะไอ้โปเมอะหนังโปเมอะใช่ไหมลูกลูกก็ไม่บ่นไงแล้วพ่อเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตกไงว่าพ่อแม่ควรจะทำยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่
เพราะพ่อแม่ที่ขุดลูกแล้วก็ ใส่ใจลูกขนาดนั้นจะต้องเป็นโปรเมอัจฉริยะอย่างนั้นน่ะเขาเกิดมาร่างกายเขาพร้อมแล้วที่จะตีกอล์ฟได้อย่างนั้นน่ะ
อืม
อ่ะแล้วอีกอีกพ่อแม่หนึ่งก็กลัวว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นลูกจะไร้ไร้สาระไงมีชีวิตไร้สาระจะทำยังไง
อืม อืม
เนี่ยมันมีความเสี่ยงไงเวลาเลี้ยงลูกเนี่ยก็เหมือนการเล่นพนการพนันอย่างหนึ่งอะเราไม่รู้ว่าเขาจะเกิดมาแล้วก็จะเป็นยังไง
อืม
มันมันเรื่องพนันไงเพราะงั้นจะทำยังไงไม่ให้เสียพนันไงก็เลยต้องเตรียมให้มากเท่าที่สุดที่เราควรจะทำได้ คนส่วนมากก็คิดอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วถูกไหมคิดแบบนี้
มันไม่ถูกไม่ผิดไงมันเลยกลายเป็นปัญหาปัญหาโลกแตกไง
แล้ว ใช่ใช่ก็เรากำลังจะถามว่าถ้าเตรียมมากเนี่ยมันเราก็พูดถึงนี่ไงความกดดันที่มันไปอยู่กับเด็ก ใช่ไหม
อ่า
ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้แปลว่าแปลว่าตัวเด็กอะ ต้องเรียนห้าวิชาพิเศษ
อืม
ตีเทนนิสเรียนเปียโน ว่ายน้ำ หมากรุก บัลเล่ต์
อ่า
เด็กคนเดียว ก็คือในมุมพ่อแม่เราไม่โทษเพราะว่าเขาเหมือนกับเขาเขาต้องเผื่อใช่ไหม ว่าเฮ้ยมันต้องมีอันไหนอันใดอันหนึ่งนี่แหละที่มัน work อ่ะ
นี่สอนให้ลูกตะกะนะ
อุ้ย
ให้ลูกมีความโลภนะเออเอาให้หมดเลยอะ
โอ้ยวันนี้หลายดอกเลยเว้ย
ใช่ เอาให้หมดเลยอะ
เออ
เนี่ยสังคมบ้านเราเนี่ยคนที่มีวิชาการเขาจะไม่พูดตรงๆไง
อ่าฮะ
ก็บางคนมาฟังเราก็อาจจะไม่ชอบเราเนอะ
วันนี้สอนให้ลูกตะกละหงายหลังเนี่ย
เพราะว่า จริงๆให้มีความโลภอ่ะเรียนไปเยอะๆเรียนไปเยอะๆเผื่อเผื่อ
เออ
แต่สมองเรามีแค่สมองเดียวอ่ะเวลาก็มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแล้วต้องนอนต้องอะไรอีกอ่ะ
เออ เออ
แล้วจะเอาเวลาที่ไหนอ่ะ
ก็เขา
ชีวิต เออชีวิตมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์จะมาใส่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 คอมพิวเตอร์มันยัง hang เลยอ่ะ
ก็เวลาเวลาพาเขาไปเขาไม่บ่นเลย เขาก็ happy ยิ้มดี
โอ้
อืม เนี่ยเด็กเขาไม่เคย
เนี่ยมันใส่ข้อมูลใส่ข้อมูลแล้วใส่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 ป้อนป้อนป้อนไปไง
อืม
ป้อนไปทุกอย่างเลยอ่ะ ไอ้นี่ดีก็ป้อนไอ้นั่นดีก็ป้อนแล้วแบบมันไม่มีเวลาที่แบบว่าให้หยุดเหม่อลอยแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์บ้าง
อืม อืม
ให้สมองมันโล่งว่างมันไม่มีแล้วสมองมันแบบว่า
อืม
มีมีคนไข้คนหนึ่งผู้ใหญ่แล้วนะสี่สิบกว่าเนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ยก็ก็โดนฝึกมาอย่างเงี้ยนะโดนฝึกมาแล้วก็จะทำงานจนกระทั่งแบบว่า
อืม
จะทำงานก็ทำทำเยอะแล้วเสร็จแล้วแทนที่จะพักก็หยุด YouTube เนี่ยจะหาข้อมูลอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลยอ่ะ
อืม
ก็นอนไม่หลับอีก
อืม
แล้วกินยาเป็นกรรมอ่ะแล้วยังโมโหอยู่เนี่ยกินยาเป็นกรรมกินยาเพื่อให้นอนหลับพอหลับมากไปก็กินยาให้ตื่นทั้ง
อืม ก็เหรอ
anti anxiety anti depression แล้วก็
เออ
mood stimulate เอ่อ mood stabilization กินแม่งหมดทุกอย่างอ่ะพอพูด
อ่าฮะ เออคือดำดำเนินชีวิตด้วยยา
อ่าเพราะว่าเพื่อที่จะทำงานได้เยอะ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 จะได้เงินเยอะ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 
เออ
เนี่ยเหมือนเหมือนตายเร็วนะ
เออแน่นอน
แล้วตายไม่มีความสุขด้วยเอาไหม
อ่าฮะ
แล้วคนข้างๆก็ไม่ชอบด้วยเพราะว่ามันเอาเยอะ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 อย่างเงี้ย แล้วโตขึ้นมานะโตขึ้นมาเขาเข้าวัยทำงานโอเคสอนให้เขาเป็นอย่างนั้นเนอะเขาต้องต้องตะกะใช่ไหมเขาจะต้องเป็นเอ่อ เขาต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เอามันเยอะๆเลยอะเอาหลายโปรเจกต์เลยอย่างเงี้ย ก็ไม่มีเวลาให้พ่อแม่จะเอาไหมอะ
อืม
พ่อแม่ป่วยอยู่บ้าน ไม่มีใครไม่ลูกไม่มาหาเลยอ้าวก็สอนเขาเป็นอย่างเงี้ยจะเอาไหม ก็สอนเขาเองอะว่าให้เขาไปตะกะเอาข้างนอกไม่ให้มาสนใจพ่อแม่
อืม
แล้วตอนนี้จะมาบ่นเหรอแก่แล้วจะมาบ่นเหรอ
เรานึกถึงความเชื่อที่บอกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะ
อืม
บางทีเรามานั่งนึกนะว่าเฮ้ยขอเวลาว่างแบบไร้ประโยชน์มาได้ไหม
อ่า
เวลาว่าง
เวลาไร้สาระสำคัญต่อสมองมากสมองมันต้องว่างบ้าง
ใช่ เสียดายเวลาจะมาทิ้งขว้างได้ไง
สมองมันต้องแบบว่า มองมันต้องมันต้องคิดมันต้องแก้ปัญหาบ้างดูมดดูใบไม้ดูใบไม้สิดูผีเสื้อที่มันมีกี่สีเนี่ยมันต้องใช้ตาทางนั้นบ้างไม่ใช่มันยองมองแต่ YouTube YouTube ป้อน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 มันต้องเวลาดูผีเสื้อใน
อืม
YouTube มันป้อนป้อนป้อนมาหมดเลยใช่ไหมเออเวลามันจะเปลี่ยนจากดักแด้
ใช่มันเร่ง speed ด้วยมันตั้งแต่ดักแด้ออกเป็นผีเสื้อใช้เวลานาทีเดียว
เออ จากหนอนเป็นดักแด้เออ ห้านาทีมากกว่านั้นมันเสียเวลาแล้วต้องดูอย่างอื่นดูผีเสื้อดูมันสักสิบติ๊กต็อก
เออ เออ เออ
แล้วก็แต่ว่าตอนดูธรรมชาติเนี่ยมันต้องมองแล้วก็มีมันมีความสงสัยไงไอ้ความสงสัยเนี่ยมันสำคัญมากเลยในในการเป็นมนุษย์น่ะเออมันสงสัยนะ ทำไมคนคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ทำไมผีเสื้อมันเป็นอย่างนี้สงสัยก็มอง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  จิตมันต้องว่างมันถึงได้มีความสงสัยไง
อือฮึ
ถ้าป้อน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 มามันไม่มันไม่ว่างอ่ะมันมัน busy ตลอดเวลา มันไม่มีความสงสัยอ่ะ
อืม
สงสัยนิดนึงก็ Google ได้แล้ว
อืม
ไม่มีเวลา ให้ให้ความคิดเองเลยอ่ะ
อืม
ว่าเป็นไปอย่างนี้ได้ไหมเป็นไปอย่างนั้นได้ไหม
อืม
ทุกอย่าง Google ได้หมด YouTube ได้หมด
ใช่ สมัยเราเด็กๆอ่ะมันจะมีบาง moment ที่แบบมันไม่มีอะไรทำจริงๆเลย
อ่า
แล้วมันก็เบื่อไง ทีนี้มันเบื่อเนี่ยมันต้องไปคิดว่าหลังจากเบื่อแล้วจะทำอะไรวะเพราะมันมันทนเบื่อนานไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไอน์สไตน์พูดเองอะว่าความเบื่อเนี่ยเป็นเพื่อนรักของยูนะ
เออ อือฮะ
เพราะว่าเบื่อมากๆมากๆนะเดี๋ยวมันก็หาอะไรทำ
ใช่มันต้องมันต้องคิดมันต้องคิดของใหม่อ่ะ
ใช่มันต้องเบื่อก่อน
เออไอสิ่งรอบตัวมันมันน่าเบื่อไง
อ่า
คิดอย่างอื่น ทีนี้เรามามองว่าชีวิตประจำวันของเด็กอ่ะปัจจุบันมันอย่างที่หม่ำว่ามันไม่มีเวลาเบื่อเพราะว่าเบื่อปุ๊บหยิบ มาละ เล่นเกมละดู
ใช่
YouTube ละ ใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหถ้ามองในมุมสมองนี่มันแทบไม่ได้คิดเลยนะ
ไม่ได้คิดเลยป้อนตลอด
เออคือแบบอยากรู้ก็กดปังก็รู้แล้ว
สร้างคนให้เป็นผู้นำเนี่ยคือสร้างให้เขาคิด สร้างให้เขาแก้ปัญหาโดยการชม
อืม
ความพยายามของเขา